ใช่ครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องร้อนๆกันเลยนะครับ เรื่องที่คนทำ YouTube ตอนนี้จับตากันมาก การเปลี่ยนแปลงนโยบายสร้างรายได้ครั้งใหม่ ที่จะเริ่ม 15 กรกฎาคม 2568 นี้แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ หลักๆเลยคือ YouTube เขาจะเข้มงวดมากขึ้น กับคอนเทนต์ที่เขาเรียกว่าไม่จริงแท้นะคะ
หรือ inauthentic
ไม่จริงแท้
ครับ
ค่ะ โดยเฉพาะพวกที่แบบว่าผลิตซ้ำเยอะๆ mass produced หรือที่มันดูซ้ำซ้อน repetitive อะค่ะ
ก็เพื่อจะยกระดับคุณภาพแพลตฟอร์มว่างั้นเถอะนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
วันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายที่เลยนะครับ ทั้งเว็บข่าวต่างประเทศอย่าง Mercat 2.0 Podcastle Times of India แล้วก็ของไทยเราด้วย Post Today Market Think SME Jump แล้วก็มีมุมมองจาก Creator จริง ๆ ด้วย ทั้งจาก Reddit แล้วก็ช่องไทยที่เราคุ้นเคย อย่างเสกสรรปั้น YouTube หรือขวัญใจชาวบ้าน
ค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ แล้วมันกระทบใครบ้าง โดยเฉพาะคนที่ใช้ AI เยอะๆ หรือทำแนว reaction หรือพวกคลิปรวม compilation นี่จะโดนเต็มๆไหม
แล้ว YouTube เขาต้องการอะไรกันแน่ แล้วครีเอเตอร์อย่างเราๆท่านๆ ต้องปรับตัวยังไงบ้างนะครับ
มาเริ่มกันเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นจุดเปลี่ยนหลักๆ เลยก็คือ YouTube เขาเน้นเรื่องต้นฉบับ Original กับแท้จริง Authentic มากขึ้นใช่ไหมครับ แล้วไอ้คำว่าเนื้อหาที่ผลิตจำนวนมากเนี่ย มันหมายถึงยังไงนะครับ ใช้พวก AI ล้วนๆ เลยหรือเปล่า
ไม่เชิงว่าห้ามใช้ AI ไปเลยนะคะ แต่มันคือคอนเทนต์ที่แบบว่าสร้างออกมาเยอะมากๆ โดยที่คนมีส่วนร่วมน้อยจริง ๆ หรือบางทีก็ใช้เสียงสังเคราะห์ไปเลย แต่ไม่มีการใส่เรื่องเล่ามุมมองหรือสไตล์ของตัวเองเข้าไปอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ
ส่วนเนื้อหาซ้ำซ้อนก็คือพวกใช้เทมเพลตเดิมๆ สคริปต์เดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา แทบไม่ได้เพิ่มอะไรใหม่ๆ เข้าไปเลย เช่นพวก reaction mashups ที่เอาหลายๆ reaction มารวมกัน หรือการ remix ที่แก้แค่นิดเดียวหน่อยๆ นะคะ
ครับครับ ซึ่งทาง Mercat 2.0 กับ Post Today ก็บอกว่า พวกนี้จะเริ่มถูกจัดการเรื่องรายได้ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 68 นี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ล่ะครับ มีเหตุผลเบื้องหลังอะไรเป็นพิเศษไหม
เท่าที่ดูข้อมูลนะคะ ก็น่าจะเกี่ยวโดยตรงกับการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ AI เลยค่ะ
เกี่ยวกับ AI เหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะเครื่องมือ AI มันทำให้การสร้างคอนเทนต์ที่อาจจะคุณภาพไม่สูงนัก มันทำได้ง่าย แล้วก็เยอะมากๆ มีสถิติจาก Statista ปี 2025 นะคะ เขาบอกว่าแค่ไตรมาสสุดท้ายของปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ย YouTube ลบคลิปไปเกือบ 9.5 ล้านคลิปเลยนะคะ
โอ้โห 9.5 ล้าน ในไตรมาสเดียวเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เหตุผลเรื่องสแปม เนื้อหาหลอกลวง หรือพวกเนื้อหาซ้ำๆเนี่ยแหละค่ะ
ตัวเลขมหาศาลเลยนะครับ แสดงว่าปัญหามันคงสะสมมาเยอะจริง ๆ YouTube ก็เลยต้องจัดการสักที
ถูกต้องค่ะ เขาก็ต้องการรักษาคุณภาพโดยรวมของแพลตฟอร์มไว้ แล้วก็เหมือนปกป้องครีเอเตอร์ที่ตั้งใจสร้างงานจริง ๆ ให้รางวัลกับความเป็น original ความคิดสร้างสรรค์อย่างที่คุณเสกสรรปั้น YouTube วิเคราะห์ไว้นั่นแหละค่ะ ซึ่งก็ตรงกับที่ Post Today รายงาน
ครับ พอพูดถึงคอนเทนต์ที่เสี่ยงๆเนี่ย มีตัวอย่างที่ชัดเจนกว่านี้อีกไหมครับ แบบไหนที่เรียกว่าเข้าข่ายเลย
หลักๆ เลยนะคะ ก็คือการเอาคลิปคนอื่นมาใช้ซ้ำๆ โดยแทบไม่ได้ดัดแปลงอะไรที่มีนัยสำคัญเลย หรือใส่ความเห็นเข้าไปนิดเดียวจริงๆ
อืม
หรือการใช้เสียงซับไตเติลอัตโนมัติ โดยที่ตัวครีเอเตอร์ไม่ได้ใส่ความเห็นหรือบริบทอะไรเพิ่มเติมเลย การทำวิดีโอแบบเดิมๆ เป๊ะๆ วนไปวนมา หรือแก้แค่ผิวเผินมากๆ เช่นแค่เปลี่ยนสีนิดหน่อย ครอบตัดนิดนึงพวกนี้เสี่ยงหมดเลยค่ะ
ทางพอดแคสต์นี่ถึงกับชี้เป้าเลยนะครับว่าช่อง Reaction ช่องที่ใช้ AI ช่วยสร้างคอมเมนต์ หรือช่องทำคลิปรวม Compilations เนี่ยเสี่ยงสูงมาก อาจจะถึงขั้นหลุดจาก YPP หรือ YouTube Partner Program ที่เราใช้สร้างรายได้จากโฆษณากันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คำสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้รอดได้คือคำว่า transformative
Transformative.
ค่ะ คือต้องมีการสร้างสรรค์หรือดัดแปลงใหม่ ต้องเพิ่มคุณค่าอะไรบางอย่างเข้าไปให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความเห็น การวิเคราะห์ การตัดต่อที่มันสร้างสรรค์มีลูกเล่น
ตัวอย่างที่ยังโอเคอยู่ล่ะครับ
ก็อย่างพวกวิดีโอให้ความรู้ที่เราใส่คำอธิบายหรือข้อมูลวิเคราะห์ของเราเองลงไปเยอะๆ หรือคอนเทนต์บันเทิงที่มันสร้างสรรค์จริงๆ เช่นหนังสั้นหรือ vlog ที่มีสไตล์ มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง
แปลว่า AI จริง ๆ ก็ยังใช้ได้อยู่ถ้าเราใส่ความเป็นมนุษย์ หรือคุณค่าของเราเพิ่มเข้าไป
ถูกต้องเลยค่ะ AI ไม่ได้โดนแบนนะคะ ถ้าเราใช้มันเป็นเครื่องมือเฉยๆ แล้วเรามาต่อยอดด้วยการวิเคราะห์ ตีความ ปรับแต่งใส่สไตล์ของเราเข้าไป อันนี้ก็ยังไปต่อได้
อืม
อย่างช่วง reaction ที่หลายคนกังวลกัน พอดแคสต์เขาก็แนะนำว่าต้องพูดเยอะๆหน่อย แสดงความเห็นของเราสม่ำเสมอ ตัดต่อให้น่าสนใจด้วย ให้เครดิตต้นฉบับชัดเจน แล้วก็พยายามอย่าให้คลิปต้นฉบับมันเด่นกว่าหน้าหรือความเห็นของเรา อาจจะใช้พวกภาพซ้อน picture in picture หรือใส่ข้อความประกอบเพื่อเพิ่มมุมมองของเราเข้าไปก็ได้ค่ะ
แต่ก็มีเรื่องน่าสับสนอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะเหมือนทาง YouTube เองอย่าง Account at Team YouTube หรือคุณเรเนริชีที่เป็น liaison เนี่ย ก็ออกมาให้ข่าวทำนองว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นแค่การปรับปรุงเล็กน้อยนะ เป็น minor update เพื่อให้ระบบมันระบุเนื้อหาที่จริง ๆ ก็ผิดกฎเดิมอยู่แล้วให้มันแม่นยำขึ้นเฉย
ใช่ค่ะ ซึ่งมุมนี้แหละค่ะที่ทำให้ครีเอเตอร์หลายคนกังวล
ๆ กังวลยังไงครับ
ก็ใน Reddit หรือว่าที่คุณเสกสรรพูดถึงนะคะ หลายคนยังรู้สึกว่ากฎมันก็ยังดูคลุมเครืออยู่ดี ตีความได้หลายแบบ แล้วก็กลัวว่าจะกระทบช่องเล็ก ๆ ที่อาจจะยังทดลองอะไรใหม่ๆอยู่ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพอถึงเวลาบังคับใช้จริง ๆ เนี่ย มันจะเข้มงวดแค่ไหน จะมีผิดพลาดหรือเปล่า คุณเสกสรรยังเตือนด้วยว่า ถ้าเกิดโดนตัดสิทธิ์ขึ้นมา กระบวนการอุทธรณ์คราวนี้อาจจะยากกว่าเดิมด้วยนะคะ
ใน Reddit ก็คุยกันเรื่องนี้เยอะครับ บางก็ว่าช่องใหญ่อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ช่องเล็กนี่สิ แล้วก็กังวลเรื่องความแม่นยำของ AI ที่ YouTube จะเอามาใช้ตรวจจับด้วยว่ามันจะเป๊ะแค่ไหน
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะครีเอเตอร์ไทยอย่างคุณขวัญใจชาวบ้าน ก็ยังมองบวกอยู่ เขามองว่า YouTube ก็ยังเป็นแหล่งรายได้ที่ดีมากๆอยู่ดี อาจจะทำเงินได้ถึงหลักหมื่นไปปลายๆหรือเป็นแสนต่อเดือนเลยก็ได้ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือต้องสร้างความแตกต่าง ต้องหาคุณค่าของตัวเองให้เจอให้ได้ค่ะ
อืม ต้องหาจุดเด่นของตัวเองให้ได้
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจ เพราะมันไปเชื่อมกับข้อมูลจาก SME Jump พอดีเลยค่ะ เขาชี้ว่าจริง ๆ แล้วนอกเหนือจากค่าโฆษณาเนี่ย ครีเอเตอร์ยังมีช่องทางทำเงินอื่น ๆ อีกต้อง 9 ทางเนี่ย
9 ทางเลยเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็เช่น ขายของที่ระลึกของช่อง Merchandise ทำ Affiliate Marketing แนะนำสินค้าแล้วรับค่าคอม หรือทำงานร่วมกับแบรนด์โดยตรง ขายคอร์สออนไลน์ หรือแม้แต่ไลฟ์สดรับเงินสนับสนุน donation พวกเนี้ยค่ะ
โห ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ซึ่งในสถานการณ์ที่กฎเรื่องโฆษณามันเข้มงวดขึ้น ช่องทางอื่น ๆ พวกนี้ก็อาจจะยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เราจะสรุปว่ายังไงดีครับ
ภาพรวมก็คือ YouTube เขากำลังยกระดับมาตรฐานเรื่องความเป็นต้นฉบับ originality และความแท้จริง authenticity อย่างจริงจังเลยค่ะ เพื่อจะลดปริมาณคอนเทนต์ที่อาจจะคุณภาพไม่สูง ที่ผลิตซ้ำๆกันออกมาเยอะๆ โดยเฉพาะที่ใช้ AI ช่วยเยอะๆ แต่ขาดการปรับแต่ง หรือใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไป
อืม
แม้ว่ากฎบางข้ออาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าการบังคับใช้หลังจากนี้จะเข้มงวดขึ้นแน่นอน
ครับ
ครีเอเตอร์ทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะสายที่ทำ AI ทำ reactions หรือทำคลิปรวม compilations เนี่ยจำเป็นต้องกลับมาทบทวนแนวทางของตัวเอง ต้องแสดงให้เห็นชัดๆว่าเราได้เพิ่มคุณค่าอะไรลงไปในคอนเทนต์ของเราบ้าง
ชัดเจนครับ ก็นับเป็นความท้าทายครั้งสำคัญของคนทำคอนเทนต์บน YouTube เลยนะครับ ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในวันที่ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทุกวัน แล้วขนาด YouTube เองก็ยังเอา AI มาช่วยพัฒนาแพลตฟอร์มตัวเองเลย แล้วไอ้เส้นแบ่งของคำว่าความคิดสร้างสรรค์โดยมนุษย์ที่แท้จริงเนี่ย ในอนาคตมันจะไปอยู่ตรงไหนกันแน่ นิยามนี้มันจะเปลี่ยนไปอีกหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันยาวๆเลยครับ